สบายดีเมื่อนี้ค่ะพระเจ้าก็จะมาพาโอนเรียนจากโอนเรียน Qtb ทนอกจากทอนลิงโปไปที่กระดาน A7 เนาะอ่าพร้อมกันแล้วไปกันเลยคนอื่นก็กดเข้าไปที่ทอนล i ิงโป o เนาะกดเลยมาก็จะเป็นหน้านี้เนาะสังเกตว่าจะมี Qtb อยู่ด้านลุมเนาะอ่า4ีรหเหรียญ Qtb เนาะ กดเข้าไปที่ qtb เลยเจ้ากดเข้าไปเลยแล้วจะมีหน้านี้เนาะกดเข้าไปคำว่า,าเส้นอยู่ด้านลุมเด้อเส้นอยู่ด้านลุมเจ้ากดเลยกดเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะอ่ามาห้อนหน้านี้ให้เขาไปเอาลิงกระเป๋า A 7มาแปะใส่ยู่บอนห้อง receiving account เด้อไปไปเอาลิงกระเป๋า ่าลิงกระเป๋าเอเซเก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะเราสามารถเอามาสแกนหรือว่าก๊อปปี้ลิงอยู่ด้านลุมได้เนาะก๊อปปี้อ่ากระเป๋าอยู่ด้านลุมได้เนาะว่ามันลิงเนาะเป็นกระเป๋าอยู่ด้านลุมได้อ่ากดคำว่าก๊อปปี้เลยก๊อปปี้ก็จะได้เลขที่กระเป๋าของ A7 เซเมาเนาะอ่าล้วก็กลับไปที่หน้าทอรลิงเนาะ แล้วเฮาก็เอาอ่าลิงลิงกระเป๋าเฮามาวางไว้ได้เลยเนาะอ่าเมื่อเฮาวางลิงกระเป๋าของ A 7ซวแล้วเฮากวดสอบเบิงคือเนาะว่าถือแล้วบอหลังจากเฮากวดสอบแล้วเฮาถือแล้วเฮาก็กดคากําวา,านนี้เลยเนาะอ่าจะมาหน้านี้เนาะจะให้ใส่ตัวตัวเลขของเหรียญเนาะว่าเขาจะถอนออกเท่าไหร่ข้าพเจ้าจะ ลองถอนเบิองประมาณ50เหลี่ยญ qtb เนอะ,อะกดไปที่50แล้วกดคำว่าเส้นด้านลุ่มเลยเนาะแถบสีดำกดเลยอ่าก็จะได้มาหน้านี้เนาะทุกคนให้สังเกตเบิงกระเป๋าตัวเองอีกครั้งเนาะและทุกๆก,การโอนจากทอนลิงออกไปเนาะก็จะมีค่าฟีอยู่ที่ประมาณของข้าพเจ้าเนาะก็จะมีค่า ฟรีอยู่ที่ประมาณ11เหรียญ trx ปลายเนาะอ่าหลังจากเขากดเช็คเลขที่กระเป๋า A7 ที่ว่าถูกต้องแล้วเนาะเขาก็กดคำว่าคอนเฟิร์มได้เลยกดคำว่าคอนเฟิร์มเลยอ่ามาห้องน,น้านี้เขาก็จะได้ใส่พาสเวิร์ดเนาะมาห้องน,น้านี้เขาก็จะได้ใส่พาสเวิร์ดหลังจากเขาใส่พาสเวิร์ดแล้วเนาะหลังจากเขาใส่พาสเวิร์ดอย่างแล้วเนาะมันก็จะขึ้นคำว่าคอนเฟิร์มเนาะ อาข้าพเจ้าเองก็จะกดคำว่าคอนเฟิร์มเนาะหลังจากนั้นเหรียญก็จะอาออกไปที่กระเป๋า A7 เเนาะหลังจากกดคอนเฟิร์มก็จะได้หนานี้มาเนาะแล้วก็กดดันไปเลยเนาะนี่เหรียญก็จะออกไป50เหรียญแล้วเนาะเป็นอันที่สิ้นสุด